คุณกำลังฟัง PodmassPodcast
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการคลังสมุนไพร เป็นรายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับสมุนไพรใกล้ตัว ที่ไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพและอายุที่ยืนยาว วันนี้เรามาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ เราจะพูดถึงสมุนไพรที่หลายคนอาจคุ้นหูคุ้นตามันในฐานะของอาหารหนอนไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามหาศาลต่อมนุษย์เหมือนกัน นั่นก็คือใบหม่อนนั่นเองครับ หม่อน หรือที่คนต่างประเทศเรียกว่ามูเบอร์รี่ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่ปลูกกันทั่วไปในเอเชีย โดยเฉพาะในไทยที่ใช้เหลืองหม่อนทำผ้าไหม แต่ที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ใบหม่อนถูกใช้เป็นสมุนไพรในตำราแพทย์แผนจีนและไทยมายาวนาน ในตำราจีน ใบหม่อนเรียกว่าซังเย่ ใช้แก้ไอ ขับลมร้อน และบำรุงสายตา ในไทยเอง ใบหม่อนถูกนำมาต้มเป็นชา ดื่มแก้ร้อนใน และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด งานวิจัยสมัยใหม่ก็ยืนยันประโยชน์ของใบหม่อนหลายด้าน หนึ่ง ลดน้ำตาลในเลือด ใบหม่อนมีสารสำคัญที่ชื่อว่า ดี เอ็น เจ ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสในลำไส้ ทำให้ระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหารไม่พุ่งสูงเกินไป เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่เสี่ยงเป็นเบาหวานนั่นเอง สอง บำรุงสายตา ใบหม่อนอุดมไปด้วยลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันดวงตาจากแสงสีฟ้า และลดความเสื่อมของจอประสาทตา ทำให้จีนมีความเชื่อว่าการดื่มชาใบหม่อนช่วยถนอมสายตาได้ สาม ลดไขมันและความดันโลหิต สารโพลีฟีนอลในใบหม่อนช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล และเพิ่ม เอช ดี แอล รวมถึงมีฤทธิ์ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ลดความดันโลหิต สี่ ต้านอนุมูลอิสระและชะลอวัย ใบหม่อนเต็มไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ วิตามินซี และแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดริ้วรอย และเพิ่มภูมิคุ้มกัน คำถามสำคัญ เราจะใช้ใบหม่อนในชีวิตประจำวันอย่างไรได้บ้าง หนึ่ง ชาใบหม่อน เป็นวิธีที่นิยมที่สุด ดื่มแทนน้ำชา กาแฟ เพราะไม่มีคาเฟอีนนั่นเอง สอง ผสมอาหาร ใบหม่อนอ่อนสามารถนำมาทำแกงจืด หรือผัดกับไข่ได้ สาม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปัจจุบันมีแคปซูลสารสกัดใบหม่อนจำหน่าย และควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานนะครับ เคล็ดลับถ้าจะชงชาใบหม่อน ควรใช้น้ำร้อนที่ไม่เดือดเกินไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศา เพื่อรักษาสารสำคัญไม่ให้ถูกทำลายนั่นเอง แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ ใบหม่อนมีฤทธิ์ลดน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ยาลดน้ำตาลอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งาน และคนที่มีความดันต่ำมากๆก็ควรระวัง เพราะอาจทำให้เวียนหัวนะครับ ส่วนหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ปริมาณที่สูงเกินไปนั่นเอง สรุปวันนี้นะครับ ใบหม่อนเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าแค่เป็นอาหารของหนอนไหม แต่มันคือยาอายุวัฒนะของมนุษย์ ที่ช่วยลดน้ำตาล บำรุงสายตา ดูแลหัวใจ และชะลอวัยนั่นเอง การดื่มชาใบหม่อนวันละแก้วสองแก้ว ไม่เพียงทำให้สดชื่น แต่ยังเป็นก้าวเล็กๆที่ช่วยให้เราอายุยืนขึ้นอย่างมีคุณภาพ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป เราจะไปทำความรู้จักกับสมุนไพรชนิดไหน รอติดตามชมได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลังสมุนไพร ขอบคุณครับ
คุณกำลังฟัง PodmassPodcast